เล่น ก็เล่นให้เบิ่งเนาะ
แน่นอนอีหลีว่ะ
เช้าเช้าที่สถูป รามภาหรือว่า มกุฏพันธนะเจดีย์ วันนี้ ว่างนะครับ สงบ เย็น ก็เป็นโอกาส <coughs> เป็นวันพระให้เราได้ มา สักการะในยามเช้าเช้า
เช้านี้
ครับ
เช้าวันพระ เรามา ไหว้พระสวดมนต์ที่ สถูป รามภานะครับ ตอนเช้านี้ กับ ดร.ทองเจริญกับท่านพระมหาสัตวัฒน์ ที่มาด้วยกัน ในตอนเช้านะครับ มาได้ดอกบัวคนละกำ ได้ดอกบัวคนละหนึ่งกำมือ เพื่อที่จะมา สักการะบูชาสถูป มกุฏพันธนะเจดีย์
<coughs> มาชุมนุมชุมนุมชุมนุมดอกบัว ชุมนุมดอกบัว นะครับนี่ดอกบัวสวยๆครับยามเช้าๆนี่ดอกบัวสวยงามสดชื่นมาก เหมาะแก่การบูชา นะครับเป็นคติธรรมนะครับบัวเกิดจากตม แต่พอพ้นตมมาแล้วพอเบ่งบาน อ่าครับก็สามารถนำมาเป็น อ่าสิ่งบูชาสิ่งสูงสุดบูชา สิ่งที่ควรบูชานะครับบูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังเป็นมงคลนะครับเราจะมาบูชาสถูป ที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้า บรมศาสดาของเราทั้งหลายนะครับกราบนิมนต์ ทักษิณาวัดหนึ่งรอบก่อนนะครับ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ <coughs> สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาคาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสาโยคานิอัฏฐปุริสปุคลา <coughs> สาวกสังโฆ อาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ <coughs> ครับหลังจากที่เรา เดินทักษิณาวัตร รอบองค์สถูปแล้วก็จะได้ ทำวัดเช้าสวดมนต์ ถวาย <coughs> ดอกไม้ เครื่อง บูชานะครับเอา นิมนต์มุมนี้เลยครับวันนี้เป็นที่เลย เอาตรงลาดเอียงดีๆนะท่านนั่งจะได้นั่งสบายๆ <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิ
วันทามิ
พันเต
พันเต
ภะคะวา
ภควา
อิมัง
อิมัง
กุสินารายัง
กุสินารายัง
พุทธสรีรัสสา
พุทธสรีรัสสะ
ชาปนัฏฐานัง
ชาปนัฏฐานัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจา
ข้าพ้ระพุทธเจ้า
ได้จาริกตาม
ได้จาริกตาม
รอยบาทพระศาสดา
รอยบาทพระศาสดา
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อภิวาทบูชา
อภิวาทบูชา
มกุฏพันธนะเจดี
มกุฏพันธนะเจดีย์
ย์ อันเป็นสถานที
อันเป็นสถานที่
่ ถวายพระเพลิ
ถวายพระเพลิง
ง พุทธสรีระ
พุทธสรีระ
แห่งองค์สมเด็จ
แห่งองค์สมเด็จ
พระสัมมา
พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
ณเมืองกุสินารานี
ณเมือ้งกุสินารานี้
ขอการบูชานี
ขอ้การบูชานี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความส
เพื่อคุวามสุข
ข เพื่อความเจริญในธรรม
เพื่อความเจริญในธรรม
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ขอน้อมจิตอธิษฐาน
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ได้มากราบ
ที่ได้มากราบ
สักการะบูชา
สักการะบูชา
ในครั้งนี
ในค้รั้งนี้
ขอจงเป็นปัจจัย
ขอจงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้เจริญยิ่ง
เป็นผู้เจริญยิ่ง
ด้วยปัญญา
ด้วยปัญญา
สามารถรู้แจ้ง
สามารถรู้แจ้ง
แทงตลอด
แทงตลอด
ในพระธรรมคำสอน
ในพระธรรมคำสอน
ของพระพุทธองค์
ของพระพุทธองค์
จนตราบเท่า
จนตราบเท่า
เข้าสู่นิพพาน
เข้าสู่นิพพาน
ด้วยเทิญ
ด้วยเทอญ
สา กาสวันทามิภันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเนสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสทากายสาวจสามนัสสาเจววันดาเม ตถาคเตสยเนอาสเนทาเนขมเนจาปิสัพพทา วันทามิพันเตสัพพังอปลาทังกมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิอุกาสะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต โอกาสะขมามะพันเต อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธกราบหนึ่งพุทโธเมนาโถสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมโมกราบสองธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆกราบสามสังโฆเมนาโถ สาธุสาธุสาธุ